สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูโอวัลตินมอคค่าคาราเมลทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ได้ไอเดียดีๆมาจากโอวัลตินมอคค่าแก๊งน่ากินมากๆเลยอ่ะ ก่อนที่เราจะไปชงนะคะ อย่าลืมโอวัลตินยังมีลุ้นทองอยู่นะ เปิดซองจ้าจะเจอรหัสแถวยาวๆนะคะ ต่อที่ 1 ลุ้นทองทุกเดือน หรือต่อที่ 2 สะสมแลกของรางวัลอื่นๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้คอมเมนต์จ้า เริ่มชงแก้ว 22 oz เราจะใส่ผงโอวัลตินสูตร 3 ที่ 2 ช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลยค่ะ กาแฟสำเร็จรูป 2 ช้อนชา ใครชอบขมมากก็ใส่พูนได้นะ น้ำร้อนอยู่ที่ 90 ml หรือว่า 3 ออนซ์ค่ะ ผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ และเมื่อส่วนผสมละลายดีแล้ว เราก็ค่อยมาเติมนมข้นหวาน 15 ml ค่ะ แก้วนี้เราจะไม่ใส่นมข้นหวานเยอะนะคะ จะไปเน้นความหวานที่คาราเมลค่ะ แล้วถ้าไม่ใส่นมข้นหวานเลยได้ไหมใส่คาราเมลอย่างเดียวก็จะหวานโดดไปนะคะ ก็เลยใส่นมข้นหวานด้วยเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม ใส่น้ำแข็งลงไปครึ่งแก้วก่อนค่ะ แล้วก็เทโอวัลตินมอคค่าหอมๆลงไป เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้ว อัดแน่นๆได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็ลดช่องว่างของน้ำแข็งให้น้อยที่สุดค่ะ เราก็จะตามด้วยนมข้นจืด 55 ml ค่ะ ราดลงไปเลยเป็นชั้นที่ 2 เติมน้ำแข็งอีกนิดนึง เติมไซรัปคาราเมล 30 ml หรือว่า 1 ออนซ์ เขาจะมีความค่อยๆไหลลงไปเหมือนลาย marble เห็นไหมคะ แล้วก็ top ด้วยฟองนมด้านบนค่ะ เพื่อความน่ากิน ฟองนมจะตีแบบฟูแน่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะโรยโอวัลตินท็อปปิ้งเฟกด้านบนค่ะ จากนั้นก็ปิดฝา ฝานี้เป็นฝาตัดกันเอาเองนะจ๊ะ โอวัลตินท็อปปิ้งเฟก 1-2 ช้อนโต๊ะ ตามชอบได้เลยค่ะว่าเราจะสปอร์ตขนาดไหน โดยราคาทุนลี่จะเขียนไว้ให้ช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยน่ากินมากๆเลยทุกคน โอวัลตินมอคค่าหอมกลมกล่อมอร่อยกว่ามอคค่าปกติ ตัวโอวัลตินท็อปปิ้งเฟลกเนี่ยสามารถตักกินเปล่าๆได้เลยนะคะ จะกรอบๆเหมือนเคี้ยวโอวัลตินกรอบอะค่ะ หวานเบาๆกำลังดี หรือจะกินรวมกับเครื่องดื่มก็จะได้รสสัมผัสอร่อยอร่อยมีอะไรเคี้ยวกรุบกรุบสนุกเพลินๆไปอีกแบบนึงค่ะ แต่ก่อนดื่มเครื่องดื่มอ่ะอย่าลืมคนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ รสชาติมอคค่าแก้วนี้ชัดเจนมากๆค่ะ เราจะได้รสมอคค่าแล้วก็กลิ่นมอคค่านำมาก่อนนะคะ จากนั้นความหวานของคาราเมลและกลิ่นคาราเมลเนี่ยจะตามมาตอนท้ายในขณะที่กำลังกลืนลงลำคอนะคะ feel ประมาณว่าคำแรกได้รสมอคค่าเข้มๆก่อน จากนั้นพอกำลังกลืนก็ค่อยได้ความคาราเมลแบบให้ลูกค้าเอ๊ะ มีคาราเมลด้วยเหรอเมนูนี้ เป็นการเพิ่มลูกเล่นมากกว่าการใส่นมข้นหวานเพียงอย่างเดียว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าพบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย